ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Isuzu All New ตัว S นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะคันนี้เลย อยากจะบอกว่ารถไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ คุณลูกค้าแล้วสภาพนะคะ คุณลูกค้าแทบจะได้ป้ายแดงไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาค่ะเรามาชมตัวรถกันเลยว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะได้อะไรจากเราไปบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า ข้างหน้านะคะก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นแบบใหม่แล้วตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ อีซู นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้าไฟนะคะของเจ้าปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไฟด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว S เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็น Space Cab นะคะ คุณลูกค้า รถสวยมากนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาค่ะเรามาดู คันนี้นะคะที่สำคัญนะคะ ทางร้านเรานะคะจัดทรงลงล้อให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าแม็กสวยมากนะคะ คุณลูกค้าคือลูกคุณลูกค้าได้ไปนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยก็คือรถสวยมากนะคะ มาค่ะเรามาดูด้านข้างตัวรถกันเลย ด้านข้างตัวรถนะคะ คุณลูกค้านะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านข้างสติกเกอร์นะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็น Space Cab นะคะ คุณลูกค้านี่นะมือเปิดก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะรถคันนี้สวยมากนะคุณลูกค้าที่สำคัญราคาไม่แรงแล้วคุณลูกค้าได้ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะคันนี้นะคะคุณลูกค้าไฟท้ายนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะอยู่ด้านบนนะคะ แล้วคันนี้นะคะ เราก็จะแถมแม็กไลเนอร์ให้คุณลูกค้ากันอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะเป็นตัว ดี ดี ไอ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ คุณลูกค้า มาค่ะเรามาชมตัวรถกันเลย ทุกๆอาชีพนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถออกรถกับเต็นท์เราได้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเต็นท์เราได้ค่ะ เบื้องต้นนะคะ เต็นท์เรานะคะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ ทุกๆอาชีพออกรถกับเราได้นะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพเกษตรกรรับเหมาก่อสร้าง หรือว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถปรึกษาสอบถามเราได้นะคะ มาค่ะเรามาดูตัวรถภายในกันดีกว่า ภายในตัวรถนะคะ คุณลูกค้า ภายในตัวรถนะคะ อยากจะบอกคันนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีดำนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าราคาไม่แรงแล้วที่สำคัญเปิดแคปได้นะคะ คุณลูกค้าปีเป็นปี สองพันยี่สิบสอง ภายในด้านในนะคะกว้างขวางอยากจะบอกว่าไอ้พวก ที่หุ้มนะคะ ก็คือยังไม่ออกยังไม่ยังไม่แกะเลยนะคะสำหรับคันนี้ที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าไมล์วิ่งน้อย คันนี้นะคะไมล์วิ่งแค่ เจ็ดพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเองค่ะ คุณลูกค้าอยากจะบอกว่าคุณลูกค้าได้ป้ายแดงเลยนะคะสำหรับคันนี้ ที่สำคัญนะคะ หก เกียร์ ก็คือด้านในตัวรถนะคะ สวยมากเลยนะคะของอีซูนะคะ ภายในตัวรถก็คือแบบเรียบหรู คือมองแล้วคือแบบสบายตามากนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญมีที่วางแก้ว แล้วก็เป็น หก เกียร์ มีวิทยุให้คุณลูกค้าฟัง สามารถเชื่อม ยู เอส บี ได้นะคะ คันนี้รถสวยมากแล้วไมล์วิ่งแค่ เจ็ดพัน โลค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถชมรถตัวจริงได้นะคะ ที่ที่เต็นท์เรานะคะ เต็นท์เรานะคะ อยู่สี่แยกไฟแดงหนองเสือท่าม่วงนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ มาค่ะเรามาชมราคาเจ้าคันนี้กันเลย คันนี้นะคะเป็น Isuzu All New Space Cab ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทถ้วนค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่สะดวกมาชมรถเราที่ร้านนะคะ เราตอนนี้นะคะ ทางเต็นท์เรานะคะ มีเซ็นนอกพื้นที่ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็โทรสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด เก้า ห้า สี่ หก ค่ะ แล้วหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมาชมรถตัวจริงนะคะ เต็นท์เรานะคะ อยู่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่สี่แยกไฟแดงหนองเสือท่าม่วงค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลมินก็ มาอัปเดตสต็อกให้คุณลูกค้าชมรถเข้าใหม่กันนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเราก็จะอาเซลมินก็จะมาบอกโปรโมชั่นร้านนะคะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะขับฟรี สี่สิบห้า วันฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้คุณลูกค้าด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ให้คุณลูกค้า ไว้ ในดวงใจนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาหาเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ